สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวอ๊อดพาหาอยู่หาอยากหากินคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มีนัดกับบักหนึ่ง ว่าสิพากันไปหาเลาะเบิ่งไข่มดแดงอยู่หัวตีนโคกครับ เดินเข้ามาก็มาพ้อของกินเลยครับ นี่คือหมากหวดข่าครับ กำลังสุกเต็มต้นเลยครับ บักหนึ่งมันบอกว่า พอแล้วพอแล้วมาพี่มาพี่ เขี่ยฮังบักใหญ่เลย เลยแหย่สองสามฮังก็พอ มันบอกว่าฮังหนึ่งอยู่ทางในครับ เดี๋ยวตามมันไปเบิ่งครับ ฮังนี้ก็ใหญ่คักอีหลีคือมันว่าครับ มันบอกว่าถ้าแหย่ฮังนี้ได้ น่าจะได้เกือบเป็นโลเลยครับ ฮังนี้มันแหย่บ่ถึงครับ มันสูงมากเลยครับ มันเลยให้ผมแหย่ลองเบิ่งครับ โอ้ ฮังนี้ก็สูงคือมันว่าอีหลีครับ โอ้ ฮังนี้ไข่หลายคือมันว่าอีหลีครับ รังนี้ไข่หลายคือมันว่าอีหลีครับ ผมก็เลยบอกมันว่า เฮาพอแล้วละ เอาพอกินก็พอ มื้อนี้เอาแค่นี้พอครับ สองสามลัง พอได้อยู่ได้อยากได้กินครับ ถ้าชอบคลิปบ่าวอ๊อดพาหาอยู่หาอยากหากิน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ